คนเราที่มีความทุกข์เนี่ยครับมันก็มาจากหลายสาเหตุ บางทีมันก็มาจากปัจจัยภายนอกอะครับ อยู่ดีๆเราก็โดนผลกระทบจากงานจากเศรษฐกิจจากสังคมจากคนรอบตัว ซึ่งสิ่งที่เข้ามากระทบเราเนี่ยครับเราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลย ถ้าสิ่งเหล่านั้นมากระทบอะครับสิ่งที่เราควรจะต้องทำ นั่นก็คือต้องอดทน แล้วก็เขาบอกว่า คนเราเนี่ย มันจะไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อเรามองว่าสิ่งที่เข้ามากระทบเราเป็นอย่างไร ถ้ามีคนมาด่าเรา แล้วเราก็ ซัดเขากลับด่ากลับมันก็อาจจะกลายเป็นการทะเลาะวิวาท นาทีถัดไปของเราก็จะจมอยู่ในความทุกข์หรือไม่ก็อยู่ใน ห้วงที่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นอย่างที่เขาบอกล่ะครับว่านาทีถัดไป มันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งรับกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอย่างไรอันนั้นก็เป็นปัจจัยภายนอกครับ แต่ทีนี้ครับปัจจัยภายในก็คือเรื่องของจิตใจของเรา ว่าเราคิดอย่างไร บางคนก็บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มันขายของไม่ดีเลยนะ เพราะเป็นช่วงวิกฤตนะแล้วก็คนก็ไม่มีเงินใช้ พอบอกแบบนี้ครับความคิดเราเราก็โอเคเราก็ขายของไม่ดีไงล่ะ แล้วก็มันเป็นเพราะวิกฤตและเราก็จบ ถ้าเราคิดแบบนั้นนะครับเราก็จะขายไม่ดีต่อไป แต่คนที่เขาสำเร็จอะครับเขาก็จะเริ่มต้นคิดว่าเฮ้ย และช่วงนี้มันขายไม่ดีแล้วมันมีกี่วิธีกันที่มันจะทำให้เราขายดีได้ อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าเป็นความคิดเชิงสร้างสรรค์เป็นความคิดที่จะทำให้เราไปต่อได้ เมื่อเรามีปัญหาเราก็อย่าไปจมอยู่กับมันหรือจะไปเครียดอย่าไปกดดันเพราะตอนที่เราเครียดหรือกดดันนะครับโง่ทุกคน <laughs> ผมก็โง่ใครก็โง่ครับแต่ถามว่าถ้าเมื่อมีปัญหามา แล้วเรานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วมันจะมีทางออกจากปัญหานี้กี่ทาง ผมคิดว่าอันนั้นล่ะครับมันก็จะเป็นทางออกที่ ทำให้เราสามารถไปต่อได้ ชีวิตคนเราก็อย่างที่บอกครับมันก็มาจากสองปัจจัยหลักนั่นก็คือสิ่งที่จะเข้ามากระทบเรา และเราจะตั้งรับและตอบสนองต่อสิ่งนั้นได้อย่างไร ขณะเดียวกันปัจจัยภายในก็จากใจของเรานี่เองครับที่เขาบอกว่าเส้นชัยอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ขาอันนี้ครับมันก็ถูกต้อง 100% แต่ทีนี้ทำไมคนเรา รู้แล้วยังทุกข์ ผมคิดว่า หัวข้อที่ผมเล่ามาก่อนนี้ครับถ้าได้ตั้งสติคิดแล้วก็ คอยดึงตัวเองไว้ครับต่อให้เรายังจะต้องเจอกับปัญหา แต่ว่าปัญหามันก็จะน้อยลง แล้วก็ปัญหามันก็จะกลายเป็นโอกาส ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือครับชอบอ่านแล้วก็ชอบจดชอบบันทึก ก็ จะพยายามครับจะหยิบเรื่องราวที่ผมบันทึกไว้มาเล่าให้ฟังต่อ มีคนบอกครับว่าคนเราเนี่ยจะเติบโตกลายเป็นผู้นำ หรือกลายเป็นคนสำเร็จระดับสูงสามารถ กลายเป็นที่ยอมรับ กลายเป็นคนต้นแบบ ให้คนอื่นเขาเดินตาม คนสำเร็จเหล่านั้นเขาทำไว้เขาทำอะไรกัน นะครับผมอ่านที่สรุปมา5ข้อครับข้อที่1เขาก็บอกว่า ความสำเร็จทุกชนิดมันต้องใช้เวลาในการที่เราบ่มเพาะตัวเราเอง อย่างเช่นเราอาจจะเริ่มต้นเป็นพนักงานใหม่ หรือเราอาจจะเริ่มต้นที่จะสร้างธุรกิจใหม่ ช่วงนั้นล่ะครับความสำเร็จเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่ามันจะมาในช่วงข้ามคืนมันไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้น ขอให้เราเชื่อว่าความสำเร็จต้องใช้เวลาก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว เมื่อเราสำเร็จขั้นที่1เราก็ก้าวไปสู่ขั้นที่2ค่อยๆก้าวอะครับคนก้าวช้าๆไม่หกล้ม แต่ถ้าเราก้าวกระโดดก็มีสิทธิ์ที่จะหกล้ม ทีนี้เมื่อเราก้าวขึ้นบันไดไปสัก5ขั้น ถ้าเป็นบันไดคนบ้านนอกนะครับเขาก็จะมีที่พักวางเท้า นั่นแหละครับเขาบอกว่าเราเมื่อเราก้าวไปที่ใดก็ตามเนี่ยเราเองก็ควรจะหยุดเพื่อพิจารณาในก้าวต่อไป ใช้ความอดทนแต่เมื่อความสำเร็จมันจาก1มันไม่ใช่ตัวเลขหลักบวกนะครับ มันคือตัวเลขคูณ ถ้า2คูณ2มันก็ได้4 4คูณ4ก็ได้16 16คูณ16คิดไม่ออกแล้วครับมันเยอะมากอันนี้แหละครับความสำเร็จมันถึงจะต้องเริ่มต้นแล้วไปต่อช้าๆในช่วงแรก แล้วก็ มันก็จะทวีค่าขึ้นเร็วมากถ้าเรามีความอดทนรอเวลาที่จะก้าวไปตามลำดับตามแผนการที่เราวางไว้ได้ ในชั้นต่อไป ในข้อที่2คนสำเร็จนะครับก็ต้อง อดทนให้มาก เพราะระหว่างที่เราก้าวไปข้างหน้าครับเราก็จะเจอทั้งอุปสรรค เจอทั้งปัญหา ซึ่งหลายคนก็จะวางมือมันทิ้ง เมื่อเจออุปสรรค นะครับ คิดทำเจออุปสรรคแล้วก็เลิก ทั้งที่บางคนอาจจะอยู่ใกล้ความสำเร็จแค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นในชั้นนี้ครับ ผมอยากจะแนะนำว่าให้ใช้ความอดทน แล้วศรัทธาในความเชื่อที่เรามี ว่าเราจะต่อสู้เราจะทำทุกวิถีทาง ให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้ ถ้าเราไม่วางมือไปซะก่อน เราก็จะมีโอกาสนั้นครับ ในชั้นต่อไป เมื่อเราก้าวไปเรื่อยๆ เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะเหมือนกันกับต้นไม้อะครับ ต้นไม้มันจะเติบโตได้ มันจะต้องหยั่งรากลงไปในดิน ให้ลึก แล้วรากนั้นมันก็จะชอนชัยไปในรัศมีของต้นไม้ เพื่อจะเสาะหาอาหารน้ำดิน แล้วก็มาสังเคราะห์กับแสงแดด เพราะฉะนั้นวันที่เราก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมนะครับว่ารากฐานของธุรกิจเรา รากฐานของเพื่อนฝูง รากฐานทางการเงิน รากฐานทางความสัมพันธ์ เราต้องหล่อเลี้ยงและทนุบำรุงให้มันเจริญเติบโต เพราะวันที่รากเราแน่นนะครับ เราไม่มีวันล้มลงอย่างแน่นอน เอาละครับ ทีนี้ก็เหมือนกับว่าเราสามารถปรับทับ เราสามารถเซตระบบชีวิตของเราได้ ชีวิตเราก็จะเริ่มต้นที่มีราก มีความแข็งแกร่งเหมือนกับต้นไม้ แต่คนเพื่อมาถึงจุดหนึ่ง ถ้าจะไปต่อ มันก็ต้องมองบนนะครับ ไม่ใช่มองลงล่าง มองไปข้างบนหมายถึงอะไรครับ เหมือนต้นไม้ขึ้นไปอะครับ ลำต้นก็จะขึ้นไปก่อน แล้วค่อยมีกิ่ง มีก้าน มีใบ เป็นอย่างนี้ รากแน่น ลำต้นชูสูงขึ้นก่อนนะครับ ยอดขึ้นก่อน แล้วก็แตกแขนง แตกกิ่ง แตกก้าน การที่รากแน่น อันนั้นก็มาจากวงสังคม แต่กิ่ง ก้าน สาขา อันนั้นก็คือมนุษย์ที่อยู่รอบตัวเรา เราจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องช่วยเหลือสนับสนุน คนที่เป็นลูกน้อง คนที่เป็นเพื่อนร่วมในวงการของเราเนี่ย ให้เขาได้พลอยเติบโตไปด้วย ถ้าเรามองไปข้างบน เรามองไปยังอนาคตที่จะไปต่อในจุดที่เราหวังไว้ การที่เรามีกิ่งก้านสาขา สิ่งเหล่านี้ครับ จะทำให้เรากลายเป็นไม้ใหญ่ เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เป็นอาณาจักร เป็นธุรกิจหลักของเราเองที่มีความมั่นคงและก็ยั่งยืน ในชั้นที่ 5 ซึ่งเป็นชั้นสุดท้าย เขาบอกว่าต้นไม้ที่มันจะแข็งแกร่งและเติบใหญ่ได้ มันจะต้องหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ ถ้าเป็นชีวิตคน มันก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องหันหน้าเข้าไปสู้กับทุกอุปสรรค ไม่มีปัญหาเราก็ต้องแสวงหาปัญหาให้เจอเพื่อจะพัฒนาหรือสร้างนวัตกรรมให้กับธุรกิจของเรา อย่าหลบปัญหา อย่าหลบแสง เพราะถ้าเราหลบแสงแดดต้นไม้ที่แสงแดดส่องไม่ถึง ไม่มีวันเจริญเติบโตครับ เพราะฉะนั้นในชั้นที่เราเติบโตขึ้นไประยะหนึ่ง อย่าไปกลัวอุปสรรค นะครับ เราอาจจะต้องแสวงหาปัญหา หรือตั้งสมมติฐานของปัญหาเพื่อสร้างนวัตกรรมให้เราเติบใหญ่ยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมเองวิชาอาแปะสอนรวยของเพื่อนๆในเพจ ก็พยายามที่จะตั้งใจทำคลิปวิดีโอ เพื่อสร้างช่อง YouTube และก็ให้เพื่อนหลายๆคนนะครับที่บอกว่าอยากให้ผมมานั่งพูดแบบนี้ครับ แล้วก็ผมก็นะ ก็ตามใจอ่ะแล้วผมก็มีความสุขที่ได้ทำ เพราะว่าเพจวิชาแปะมีคนติดตามกันหลักแสน วันที่ผมเขียนหนังสือ เพื่อนๆก็สนับสนุนจนกระทั่งหนังสือผมขายดีติดอันดับหนึ่งประเทศไทย เพราะฉะนั้น ในเมื่อท่านเมตตาผม ผมคิดว่าผมตั้งใจจะทำสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง ประโยชน์มากประโยชน์น้อย ก็เอาตามกำลังกันนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอประมาณแค่นี้ก่อน อย่าลืมนะครับไปทบทวน 5 ข้อหลักที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและก็เอาไปใช้รับประกันได้แน่นอนครับว่าชีวิตเราจะต้องมีแต่ขาขึ้น ขอบคุณครับ